กำนันสิงห์มองหน้าลูกชายเมินๆแล้วก็เบิกมองไปที่ทุ่งโนนน้ำอ้อม ที่กล้วยอ้อยมะพร้าวและดงไผ่ ซึ่งเคยเขียวขรึม โยนยอดละ เอ็นตามลม บัดนี้ เฉาเกลี่ยมดำเป็นตอตะโก ที่เหลือจากเหยื่อไฟอยู่บ้าง ก็ใบเหลืองไปตลอดเป็นยอมๆและควันจากตอเสาเรือน ไม่ไฟยังไม่ดับ ลอยเป็นม่านสีเทาจางๆ กำนันก้มหน้ามองเข้าของที่ดำหนีติดมือมาได้ เพียงเสื้อผ้าห่อเดียว มึงหนีไปถึงไหน นรกหรือสวรรค์บ้าไอ้แสน เสียงถามบอกความเคือง จนไม่อยากเห็นหน้า แถมยังมองไปทางลูกบ้าน ที่นั่งจับเจ้าปรับทุกข์กันอยู่บนลานใต้ต้นพิกุลใหญ่ หันหลังให้เสียอีก เจ้าแสน ผู้กำลังทุกข์อยู่เช่นกัน ก็ถอนใจ แล้วก็ตอบไปตามตรงว่า ฉันพาแสงล่าไปอยู่หลินฝาโน่น ไม่นึกว่าทางนี้เจ้าโนนจะเอาหนัก แล้วนี่ไปบอกอำเภอกันหรือยัง ใครจะไปล่ะ อะไรในบ้านเป็นหน้าที่ข้าทั้งนั้น เป็นขี้ข้าทั้งในบ้านและนอกบ้าน อ้าวพ่อ ทำไมลงเบาลงขี้ข้า ถ้าฉันรู้จะเกิดเรื่องระยำทางบ้าน คงไม่หนีไปไกลหรอก นี่ฉันห่วงหนอง เลยคิดว่า ไหนจะหนีให้พ้นมือไอ้โนนแล้ว ก็พาไปอย่าให้มันตามพบ เมื่อไม่มีใครไป ฉันจะไปเอง จะปล่อยให้มันลอยนวลอยู่ไม่ได้ เจ้าแสนแซงหัวเราะ เป็นสนุก ด้วยรู้ใจพ่อ โกรธง่ายหายเร็ว เพราะมึงกับไอ้นึกทีเดียว ถ้าเกิดเรื่องพันนี้ ทำเก่งแล้วไม่เก่งให้ตลอด ดีแต่โอ้อวดนักเลง พอไอ้โนนมาจริง ทุย ไม่มีใครจริงสักราย จะไปทำไมอำเภอ อยากจะเดือดร้อนอีกเชิญมึงไปกันเถอะ กำนันสิงห์โทษลูกชายกับเจ้านึก ตามฤทธิ์ของโทสะ เอาเข้านั่น พ่อจะโทษฉันไม่ถูกหรอก เมื่อคืนเห็นงามด้วยกัน ให้พาไอ้แสงล่าหนีไปอื่น ให้ผลฉุดไอ้โนน แล้วเดี๋ยวนี้ทำไมจึงกลายเป็นผิดไปเสียละพ่อ ก็มึงบอกจะพาไปหลบบ้านตานำ ไงเสือกไปถึงลิ้นฝานู่น อยู่ให้มันฉุดแสงล่าไปเป็นเมียมันหรือพ่อ กำนันสิงห์จนแก่ถ้อยคำ จะด่าลูกชาย เลยผ่านไปเรื่องอื่น พูดเอาแต่ได้ และตามใจตัวแกเองอย่างนิสัยเคย นี่แหละเชื่อเจ้านึกตานำ ลำบากกันไปทุกคน จะเอาที่ไหนอยู่เอาที่ไหนกินกัน ข้าวที่ขึ้นฉางบายไม่วอดบายหมดทุกเรือน พระสงฆ์องค์เจ้าพลอยลำบากสิ้น มึงมีปัญญาสร้างบ้านเรือนขึ้นมาใหม่กันไหมล่ะ ข้าวยิ่งยากหมากยิ่งแพง พวกบ้าของเจ้านึกที่เคยคุยไว้ ช่วยอะไรได้ เห็นไหมหลองให้กระจอกงอแง นักเลงไอ้นึก ที่มึงลึกจะเป็นด้วยกันพากันหายหัวไปไหนหมด พากันมาสิวะ มาสร้างโอนโนนหนามอ้อมขึ้นใหม่ เสื้อผ้าจะใส่ เหลือกันคนละผืนสองผืน ใครมีปัญญาจะช่วยใคร กูอยากรู้ งั้นก็ยอมเป็นขี้ข้าไอ้โนนเสียให้หมดสิพ่อ ไม่รู้นี่ จะให้ยอมไอ้โนน จะได้ยกอีแสงให้มันไปเสียเลย พ่อจะได้ผลเดือดร้อน ฉันว่ายกตำแหน่งกำนันให้มันอีกทียิ่งดี ชาวโดนน้ำอ้อม พบจำเริญแน่ เจ้าแสนเดือดเลยประชดทรง ไอ้แสน มึงจะเป็นพ่อกูเสียแล้วหรือ ช้าช้า ตั้งแต่ลิเป็นนักเลงไม่ทำมาหากิน กำเริบหนักไปแล้ว เอาสิวะ มึงจะยกอะไรให้ใคร เชิญมึงยก อย่ามาให้ข้าเห็นหน้าไปแล้วกัน ลูกข้า มันไม่เป็นลูกข้าเสียแล้วข้ารู้ กำนันสิงห์พูด พร้อมกับชี้หน้าลูกชาย เอานั่น ไปกันใหญ่แล้วพ่อฉัน พ่อโกรธฉันเรื่องอะไรยังไม่รู้เลย เจ้าแสนหลองอึง เรื่องของไอ้นึกมึงรู้เรื่อง ของพ่อมึงไม่รู้ ให้ไอ้นึกเป็นพ่อมึงไปไร เบาๆหน่อยพ่อ อายชาวบ้านเขา กูไม่อายแล้ว ทำไมข้าจะต้องอายด้วยวะ ไอ้ลูกไม่เอาฐานพันนี้ เอะอะอะไรกันอากำนัน เสียงทัก และอ้อมมาจากทางเบื้องหลังศาลาหอฉัน กำนันสิงห์หันมอง แดดบ่ายชายเข้าตาพอดี แกจึงยกมือป้องหน้าตาดำกับเจ้านึก ก็เดินเข้ามาใกล้ ไม่ได้เอะอะอะไรหรอก โมโหเจ้าแสน มันหายหัวไปทั้งคืนไม่ห่วงบ้านเสียบ้างเลย โผล่หัวมาเอาช่วงบ่าย ชักไม่รู้บ้างเลยว่าทางหนีมันยากยังไง ชาวบ้านไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ ไม่มีข้าวกิน ก็เล่มาหาฉันทั้งนั้น ฉันเป็นเทวดาเมื่อไหร่ล่ะ นั่น สมบัติข้ามีเท่านั้นจะช่วยใครได้ กำนันสิงห์ฉีที่ห่อผ้าบนเสื่อเก่าๆอย่างมันเมินและหม่นหมอง ตานำกับลูกชาย สมใจที่กำนันกลายเป็นคนยากด้วยกัน ถึงจะเป็นกำนันที่มีอำนาจปกครองคน เมื่อไหลทรัพย์เสียแล้ว ก็ตกอยู่ในอำนาจของตนอีก สองพ่อลูกได้ปรึกษากันมาแล้ว จะชักจูงให้ทิ้งโดนหนามอ้อม ไปตั้งบ้านเรือนใหม่ที่ภูดินแดง ถ้าสำเร็จ ภูดินแดง เป็นไม่ผลมืออำนาจของกำนัน จะยกมาข่มไอ้โนน ไม่ได้ก็จริงแล แต่พอจะยกมาอ้างเป็นยุติธรรมได้ เมื่ออำเภอยื่นมือมาเกี่ยวข้องกับประพฤติหลายของไอ้โนน ตาดำจึงอ้างเอาทุกยากหัวอกเดียวกัน มาอ้างปลอบใจกำนัน ไอ้โนนมันเปลี่ยนชาติไปแล้ว เป็นชาติหมาบ้า กัดไม่เลือก จนได้ทุกไปด้วยกัน อย่าเอาแต่โมโหโทโสเลยพ่อกำนัน มันแก้อะไรไม่ได้หรอก ช่วยกันคิดหาทางอื่นเอาใหม่ดีกว่า คิดเอาใหม่ยังไง มันก็ผลชิบหายอีกไม่ได้หรอก ไอ้โนนมันจะต้องตามมาผลาญไม่รู้จบไม่รู้สิ้นกันได้แน่ ลงเป็นรูปนี้แล้วก็ ป่วยการคิด ไอ้ฉันน่ะคิดอยู่อย่างเดียวเท่านั้น จะลาออกจากกำนันเสีย กำนัน ยังฉุนกล้าด้วยโทสะไม่หาย อะ จะคิดสั้นอย่างนั้นไม่ได้สิพ่อกำนัน ตานำหลองอย่างตกใจ ทำไมจะไม่ได้ ฉันคิดแล้วละ และพรุ่งนี้จะไปอำเภอ แจ้งเรื่องไอ้โนนเผาโนนหนามอ้อม พร้อมกันก็จะยื่นลาออกไปเสียเลย จะได้ผลเดือดร้อน ไม่ผลนาพ่อกำนัน ที่ทุกทุกครัวเรือนนี่ เป็นกำนันกันหมดทุกคนเมื่อไหร่ เชื่อฉันเถอะ ทิ้งโนนหนามอ้อม อพยพไปอยู่ภูดินแดงเสีย คราวนี้มันไม่กล้าจะตามไปลบอีกหรอก เจ้านึก มันจะขนพวกผองจากหลินฝาไปอยู่ภูดินแดงอีกสักร่วมร้อยครัวเห็นจะได้ พวกนี้แหละจะช่วยป้องกันภูดินแดงให้พ้นมือไอ้โนน ตานำ พยายามหลัง ร้อยครัวพันครัว ถ้าไอ้โนนมันจะเข้าปล้นแล้วเป็นแหลกมันทั้งนั้นแหละ ไม่แหลกหรอก พวกฉันที่หลินฝา กล้านัก ผิดกับชาวโนนหนามอ้อม เป็นคนละคนทีเดียวละอากำนัน ขอให้เชื่อฉันสักครั้ง ปล่อยให้เป็นธุระของฉันกับไอ้แสนลองดู คราวนี้นะ ถ้าไอ้โนนบุกเป็นตายโหงแน่ เจ้านึกสอด ข้าคิดดูแล้วไปไม่ได้หรอกภูดินแดง เชิญเองกับพ่อไปกันสองคนเถอะ ข้าจะอยู่โนนหนามอ้อมนี่แหละ ข้าจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ ไม่ให้มันหลางได้หรอก อย่าเลยพ่อ ไปอยู่ภูดินแดงเถอะ นึกเขาจะช่วยให้ที่ทางทำกิน หาที่ไหนไม่ได้แล้ว จะอยู่ที่นี่ นาก็เป็นที่ดอน แหลงทุกปี ภูดินแดงดินดีหนามสมบูรณ์ จะลงอะไรมันก็งาม เจ้าแสนขัดขึ้นอย่างเกรงๆ แล้วใครจะทำ เองหรือไอ้แสน กำนัน ต้อนลูกชาย แล้วประชดไปอีกว่า ปล่อยให้เองทำ คงร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันคราวนี้แหละนะ อยู่ที่นี่ ยังมีชาวบ้านช่วยลงแขกเบี้ยงานให้ทุกปี ไปอยู่โน่นคนภูดินแดงคงอาสาช่วยกันอย่างกมด เฮ้อ ไม่รู้อะไรเสียเลย ผู้ใหญ่บ้านภูดินแดงเหมือนคนอื่นที่ไหน แถมยังเป็นเกลอพ่อไอ้นน รู้กันหรือเปล่า สองพ่อลูกแลสบตากัน เพราะเห็นแล้วว่า กำนันเกิดเปลี่ยนใจ ไม่เหมือนพูดกันหนแรก ได้อื่น ตานำกับลูกชายไม่ได้คิด พากันคิดแต่จะได้ฝ่ายเดียว จึงหาทางตะล่อม พ่อกำนันนะเป็นมิ่งขวัญชาวบ้าน เมื่อจะอยู่กันที่นี่ก็อยู่กันหมด แต่จะเอาอะไรกินกันทุกครัวเรือน ฝนฝากระแหลงเหลือเกิน ดินแตกละแหงไปหมด นาฉันบ้านลุ่ม ยังตกล่าไม่ได้ ข้าวในฉางหรือก็เป็นขี้เถ้ากันหมด ภูดินแดงฉันพอจะมีญาติพี่น้องหยิบยืมกันได้ พอจะได้ช่วยเหลือเฟือไฟกันยามยาก พ่อกำนันคิดให้รอบคอบเถอะ ฉันดะไม่มีอะไร พ่อกำนันกับฉันเคยมีบุญคุณกันอยู่ มีเท่าไหร่จะได้แบ่งกันกินกันใช้ เท่านั้นเอง ใช่จะชักชวนพ่อกำนันให้ไปได้ทุก ฉันก็ได้ปรึกษากับพ่อแล้ว เรื่องที่เรื่องทางมีเหลือเฟือ ทุนรอนก็จะหาได้ อากำนันตกลงใจเสียเถอะ ส่วนทางหนีใครจะอยู่ก็ให้อยู่ โน่นหนามอ้อมจะได้ไม่หลางหนาอากำนัน ถ้าฝนฝาดีก็ให้ลูกบ้านเช่าทำกินไปก่อน เมื่ออากำนันอยู่เย็นเป็นสุข พอตั้งหลักตั้งฐานได้แล้ว ค่อยกลับคืนมาอีก เฮ้แสน ข้าว่าอย่างนี้ ถูกไหม เจ้านึกวิ่งบอล อย่าหันมาถามเพื่อนคู่ใจพอเป็นพิธี เป็นที่สบโอกาสของเจ้าที่คิดจะไปอยู่ภูดินแดง ใช่อะไรอื่น จะได้อยู่ใกล้โฉมงามแม่โนลี เลยพูดตามเจ้านึก ไปอยู่ภูดินแดง หนทางหากิน มันดีกว่าโน่นหนามอ้อม เมื่อมีที่ทาง ข้าอยากจะไปจนเหนือตัวเต้นอยู่แล้วละ ขัดข้องอยู่แต่พ่อเท่านั้น ข้าบัดแล้วแต่พ่อ เห็นใจที่เป็นกำนันอยู่ที่นี่มานาน ไอจะไปอยู่ภูดินแดงนะ ถึงจะเป็นหมู่บ้านอยู่ในอำนาจปกครองพ่อ แต่ผู้ใหญ่บ้านอย่างที่พ่อบอก จะไปข่มอำนาจเขาเข้า บะ ผู้ใหญ่บ้านจะใหญ่เกินกำนัน มันจะมีตัวอย่างที่ไหน ดีสิอีกที่เราได้ทุก ผู้ใหญ่ควรจะช่วยเหลือมากกว่าจะคิดอื่น แสนเอ๋ยได้เห็นใจกันตอนนี้แหละ ผิดนักก็บอกอำเภอให้เอาผลจากตำแหน่งเสียเลย ให้เข้าข้างไอ้โดนหน่อย พับพาสิเอา เจ้านึกตบมือชาด แล้วโบยต่อว่า เรื่องหลายนะฉันไม่กลัวเลย คราวนี้ไอ้โนนก็ไอ้โนนเถอะ ข้าไม่มีถอย โนนหนามอ้อมที่พินาศไปนี่ ดีว่าไม่อยู่แล้ว มัวห่วงแสงล่าหรอก ไม่งั้นไปได้เห็นดีกัน จะให้มันเที่ยวเผาเล่นเป็นสนุก ใครจะยอม นี่คิดไม่ถึงจริงๆว่ามันจะเล่นอัปรี มันหลายเกินคน เหล่านี้เถอะ อากนั้นคอยดูใจฉันมั่ง จะไม่ถอยสักก้าว เหลียวตานำก็สนับสนุนลูกชาย ตั้งตัวได้คราวนี้ จะซื้อปืนให้ลูกบ้านทุกคน ถ้าไอ้โนนแหลมมา จะแหลมตอบไปยิ่งกว่าปลายหนาม ขอแต่ให้กำนันไปเป็นมิ่งขวัญสักคราวก่อน ทั้งที่คุยโตและบิงบอล ล้วนแต่กำนันเลิศเกินคน จนกำนัน ที่ติดจะมีนิสัย ชอบเยินยอคลายโทสะ และพูดคุยยิ้มแย้ม ตานำเลยรวบรัดเอาว่า พ่อกำนันตกลงแล้ว เจ้านึกจะจัดการยังไงก็รีบๆเสียเถอะ ใครจะอยู่ใครจะไปให้รู้กันวันนี้ได้เป็นยิ่งดี ขืนชักช้าอยู่พระสงฆ์องค์เจ้าจะลำบาก ผู้หญิงเด็กเล็กเต็มวัด ดูไม่งามเลย ฉันจะไปอำเภอ และจะเลยไปรับแม่แสงล่า ทางนี้ต้องแสนจัดการ เจ้านึกกล่าวตามอุบาย หมายจะจัดการแสงล่า ให้เป็นเมียเสียก่อน เจ้าแสนถ่วงว่า จะดีหรือ เราตกลงกันแล้วจะไปด้วยกัน ข้าว่าเมื่อมันยากเสียแล้วอย่างนี้ ไปอำเภอด้วยกันเสียก่อน กลับมาจัดการทางหนีอีกให้เรียบร้อย แล้วค่อยไปรับไปอยู่ภูดินแดง คงจะสะดวกเสียกว่า แยกกันทำซี่จะได้เร็ว เมื่อพวกอำเภอรู้เรื่องมาช่วยการจัดการคุ้มครองพาอพยพไปภูดินแดง จะมัวตามกันไปตามกันมาทำไม เจ้านึกไม่ละพยายาม ถ้างั้นก็ให้เจ้าแสนไปรับหนองมันซี่ แล้วเองจัดการทางหนีเป็นสะดวกแน่ จะให้เจ้าแสนซึ่งไม่ใช่เจ้าของภูดินแดงจัดการ ได้หรือ กำนันเป็นห่วงลูกสาว และไม่หมายใจเจ้านึก เพราะหลูเท่ามันอยู่ ตานำเห็นที่กำนันอ่อนโอนมาแล้วจึงรีบเสริมว่า จริงของพ่อกำนัน อย่างพ่อกำนันพูดนะถูกแล้ว เจ้านึกต้องอยู่ช่วยพ่อทางหนี จัดการกับพวกชาวบ้าน ใครจะอยู่ใครจะไป และต้องไปดูที่ทางข้างภูดินแดงอีก จะรับคนได้เท่าไหร่ จะให้เจ้าแสนทำไม่ได้หรอก เจ้านึกคิดแขนอยู่ในใจ โอกาสที่คิดหมายถูกขวางเสียแล้ว เลยพัน ถ้างั้นแสนก็อย่าเพิ่งไปเลย อยู่ช่วยจัดการทางหนีให้เรียบร้อยก่อนค่อยไปพร้อมๆกัน ข้าจะรับอีเออ ไอ้พวกที่หลินฝามาเป็นขบวนใหญ่เสียเลยทีเดียว ตาดำมองสบตาลูกชาย ตั้งแต่มันเผลอเรียกอีออกมา แล้วขมึงใส่ เจ้านึกคิดได้ เลยเปลี่ยนตามคนเจ้าเล่ห์ปัญญาไว เจ้าเล่ห์ผู้พ่อถอนหายใจด้วยความโล่งอก เสริมเจ้านึกขึ้นอีก ดีๆ ที่เองพูดนะดีแท้ทีเดียว ช่วยกันทางหนีหลายๆแรงจะได้ไม่คลุกคลัก ฉันกับพ่อกำนันจะได้ไม่ยุ่งเกินไปนัก แก่เท่าแล้วขอสบายสะบ้าง จะกินแต่แรงคนแก่ เดี๋ยวจะตายเสียก่อนได้ไปอยู่ภูดินแดง จะวุ่นเสียเปล่าๆ เหลียวตานำ ก็หัวเราะเป็นเรื่องขัน ชวนกำนันพูดคุย เรื่องทำมาหากินทางภูดินแดง จนบ่ายร่วมเย็น เลยชักชวนกำนันร่วมสำรับ กินข้าวเสียด้วยกัน ข้างฝ่ายแม่สีทุ่งโนนหนามอ้อม ถูกขังอยู่ในแต่ห้องบนเรือน ข้างนอก พวกผู้ชาย คนของเจ้านึก ควบคุมแข็งแรง จะกินจะนอน อาบน้ำอาบท่า ปลดทุกข์ อยู่ในสายตาของมันไม่คลาดได้ จึงไม่รู้เลย ว่าไม่ไกลเรือนที่เจ้าอยู่ เลยไปอีกเพียงสามหลัง มีสาวหนึ่งถูกคุมอยู่ จนพวกผู้ชายข้างนอก พูดคุยกันตามประสาคนปากสว่าง จึงตั้งใจคอยฟัง ไม่รู้พี่นึกเขาคิดยังไง พาอีนั่นมาคนหนึ่งแล้ว ฝากไว้ถังวัวถังควาย ไม่เห็นทำอะไร พาแม่แตงล่มใบมาอีกแล้ว ก็กลับไปอีก ไม่ทำอะไร จอนเบยเอ็งคิดยังไง ข้าไม่คิด เป็นเรื่องของพี่นึกเขา ข้าขืนคิดเป็นถูกถีบ ไม่ก็ก้านคอหักไม่รู้ตัว เชิญมึงคิดเป็นคนเดียวเถอะ เจ้าจ้อนพูดเป็นเรื่องขัน หนังนั่นนะข้าไม่อยากจะคิดหรอก เพราะมันเล่นพูดใช้มือแทนปาก บันก่อนข้าลองไปคุยกับมัน เมืองเอ๋ย กูเกือบจะเป็นใบ้ไปอีกคน ข้าต้องรีบเพ่นหนีไม่ไปอีก หัวเราะกันคืนใหญ่ เจ้าขนเส้นตื้นก็ปล่อยเสียงกากากพอหายขัน เจ้าจ้อนก็ปลงสังเวช โธ่เอ๋ยเรา มึงก็ช่างทำบาปทำกรรมอีใบ รู้หรือเปล่า มันร้องไห้ทุกวัน บ้านซืนข้าผ่านไป เห็นมันกอดคออีเผือกร้องไห้ ทั้งควายทั้งคนเหมือนจะรู้ภาษากัน ร้องไห้ไปด้วย ข้าว่ามันมีทุกข์นะ ทุกข์อะไรกันวะจ้อน เออ มึงก็ช่างรู้ภาษาอีใบเหมือนอีเผือก พูดมาสิมันทุกข์อะไรของมันนักหนา ร้องไห้ไม่หยุด เอ็งถ้าจะเห็นใจมันแล้วสิท่า ไอเวรข้าไม่คิดอัปรีอย่างเอ็งหรอกว่า จำไม่ได้หรือพี่นึกเขาว่า มันเป็นคนรักของลูกกำนันโดนหนามอ้อมใช่นะ ที่นี้พี่มันเป็นโจร ไอเสือโนนยังไงเล่า พี่นึกเขาสงสารที่พี่โจรของมันจะพาหนองเล่ร่อนไปอื่นไม่หยุด ก็พาหนีมาอยู่ที่นี่ ไม่มีใครรู้เลย แสงล่าเจ้า ยกมือทาบอก นี่ยังไงกัน อีใบหนองเสือโนน ชูลักที่ตายไปแล้ว มาอยู่ที่นี่ มันยังไงหนอ จะต้องมีอะไรซับซ้อนมากกว่านี้แน่ แล้วจริงหรือที่อีใบ เป็นคนที่แสน พี่ของเจ้ารักใคร่ ช่างพิกลพิลึก เจ้านึกอะไรไม่ได้อีกแล้ว เมื่อไอเราถามขึ้น เฮ้ ยังไงกัน ลูกกำนันไหน คนรักอีใบ เจ้าแสนเพื่อนพิลึกเหรอหรือ ก็เมื่อวานมาที่นี่ทำไมไม่ไปเยี่ยม ก็ไม่รู้นะสิเพราะไปนึก เขาเอาคนตายมาปลอมเป็นอีใบ พี่นึกว่าวันนั้นเสือโนนกลับบ้านมืด และมีเรื่องหลอนจะต้องหนีด้วย เลยเชื่อสนิทว่าอีใบตาย เออ เดี๋ยวพวกมึงจะอึงไป เรื่องนี้พี่นึกเขาปิดนัก ถ้ารู้ว่าข้าพล่อยเป็นเจ็บตัวแน่ เจ้าจ้อนเล่า แล้วกำชับพวกผองไม่ให้ปากพ้อยเหมือนมัน เดี๋ยวจะพากันเดือดร้อน ทุกคนก็รับคำ แล้วพูดเป็นในๆหมายถึงเจ้าว่าเจ้านึก จะคืนมารับ และตกแต่งเป็นผัวเป็นเมียกันเองจึงจะพากลับ แสงล่าคิด เรื่องของตัวเองนั้นพอจะเอาตัวรอดได้ไม่ยาก ไม่ปลงใจเสียอย่าง ใคร มันจะมาทำอะไร แต่อีใบ โธ่เอ๋ย อีใบยังไม่ตายดอกหรือ แม่สีทุ่งโนนน้ำอ้อมแสนจะดีใจ อยากจะเล่นไปหามัน ก็มองหาช่องทางไม่ได้ คนของเจ้านึกอยู่เต็มไปหมด ความคิดของแสงล่านั้นพอจะมองเห็นไลๆ เกี่ยวกับความคิดของเจ้านึก แล้วก็คงเป็นความคิดของตานำด้วย ความซับซ้อนนี้คงไม่มีใครรู้ นอกจากเจ้าคนเดียว และเล่าบอกใครคงไม่เชื่อตามเจ้าอีก ใครอื่นจะเป็นอย่างไร แสงล่าไม่ได้ห่วงเท่าอีใบ หนองเสือนน ที่กลายเป็นเสือเพราะความโลภของลุงนำมันจะถูกข่มเหงรังแกบ้าง ถ้าจะคิดตามที่พวกเจ้านึกพูดแก้เหงาหัวใจกัน และอีใบยังอยู่ดีมีสุขแล้ว เจ้าก็หายใจโล่งอก ลำพึงในใจ อยู่ไปก่อนเถอะใบเอ๋ย พอปอดคนเถอะ ข้าจะแล่นไปหาเอง และจะพาเองหนีไปหาพี่ชายในบัดเดี๋ยวนั้น ข้างฝ่ายนางสาวใบนั้น หลงเชื่อคำพี่ชายลูกผู้พี่ ว่าอำเภอ กำลังมากุมตัวเสือโดน ข้อหาปล้น เมื่อก่อนข้างฟากมูลโหนน ถ้าอยู่กระท่อมจะลำบาก จะพาหนีไปก่อนไม่ให้ใครรู้ แล้วเจ้าโดนจะมารับไปอยู่ที่อื่นภายหลัง เจ้าไม่รู้เลยว่านั่นเป็นอุบายของลุงนำกับเจ้านึก จะหาทางเอาภูดินแดงเป็นสมบัติตัว ตะวันบ่ายคล้อยแดดอ่อนแสงไปแล้ว ตรงชายทุ่ง นางใบคลอเคลียอยู่กับนางเผือก และบ่อยครั้งตาคอยเบิ่งมองไปทางทิศที่เจ้านึกฉีบอก วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก วันวิสาขะ ไอ้โนนจะมารับ เจ้านึกบอกเจ้าเมื่อครั้งกระโนน เจ้าพยักหน้าเข้าใจ และรอคอยเจ้า ไม่รู้เลยว่าวันไหน เป็นวันวิสาขะ ล่วงเลยมาแล้วหรือยังไม่ถึง แต่ความโง่ของนางใบ ผสมกับจะพูดไทยถามใครไม่ได้ เจ้าก็คิดไปเอง ว่าวันวิสาขะ ยังไม่ถึง เผือกเอ๋ย อีเผือกเพื่อนข้า เมื่อไรข้ากับเองจะได้กลับบ้าน แล้วเมื่อไรพี่โนนของข้า จะมารับข้ากลับบ้าน พี่ข้าเป็นโจรจริงหรือ ข้าไม่อยากจะช่วยหรอก แต่พี่นึกเขาว่าจริง พี่นึกเขาห่วงข้าที่เกิดมามีกรรม ไม่อยากให้ข้าต้องถูกพวกอำเภอกุมตัวไปสอบสวน ข้าพูดไม่ได้ เขาจะโมโหทุบเอากระอักเลือดตาย โธ่อีเผือก ข้าอยากกลับบ้าน อยากกลับไปอยู่กับพี่โนน ข้ามีกันสองพี่น้องหนีเท่านั้น แล้วยากจนเสียด้วย นี่กระมัง ความจนนี่กระมัง ที่เจ้าพี่ชายข้าต้องเป็นโจร เฮ้นางเผือก ตอบข้าสักคำสิ เป็นใบ้ พูดไม่ได้หรือไงนะ หนังใบ จะลำพึงเป็นภาษาใบ้ทำนองนี้กับอีเผือก ควายงานที่ถูกต้อนมาเป็นเพื่อนด้วย กับวัวสองและควายหนึ่ง มันอยู่ใกล้ๆกัน แต่อีใบ้ ลักที่จะพูดภาษาใบ้กับอีเผือกเป็นประจำ และวันนี้มันก็พูดกับอีเผือกควายงานแสนหรูอีก พอเงยหน้าขึ้น ก็พบหมาตัวหนึ่งวิ่งลัดทุ่งมาอย่างรวดเร็ว อีใบ้ยกมือพนม ขอให้เป็นพี่โนน เจ้าพระจากอีเผือก แล่นไปชะเง้อเบิ่งตาบอง และเหมือนจะเป็นด้วยนึก ว่าเป็นพี่ชาย อีใบ้กวักมือเรียกใบใบ และกระโดดโลดเต้น จนกระทั่งหมาตัวนั้นมาหยุด แล้วคนที่นั่งบนหลังหมาเป็นผู้หญิง ก็ผงะหน้าหลองลั่น อ้าว อีใบ ใช่หรือเปล่าเหมือนจริง แต่อีใบตายไปแล้วนี่ คงไม่ใช่แน่ เออหนองข้า รู้ไหมว่าบ้านไหนมีผู้หญิงมาจากโดนหนามอ้อมมาพัก เห็นหนังใบนิ่งตะลึงอยู่ ผู้หญิงที่อยู่บนหลังหมาก็หัวเราะ บอกกล่าวซ้ำไปอีก บอกเถอะข้ามาดี ข้าเป็นเพื่อนกับแม่แสงล่า รู้ข่าวว่ามาที่นี่ จึงตามมาบอกเรื่องเสือโนนเผาโดนหนามอ้อมเป็นป่าช้าไปแล้ว จบตอนที่ สิบสาม แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ